ผู้พิพากษาศาลรัฐบาลกลางสหรัฐได้ขีดเส้นตายให้รัฐบาลสหรัฐเปิดเผยรายละเอียดการเนรเทศชาวเวเนซุเอลาไปยังเอลซัลวาดอร์ภายใต้กฎหมายศัตรูต่างด้าวหรือ Alien Enemies Act ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเปิดทางให้รัฐบาลจับกุมและเนรเทศผู้คุกคามความมั่นคงของชาติได้ทันที เนื่องจากการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายละเมิดอำนาจของศาลหลังจากผู้พิพากษาศาลแขวงสหรัฐได้สั่งระงับการเนรเทศนะครับ โดยชาวเวเนซุเอลา สองร้อยหกสิบเอ็ด คนมี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนถูกเนรเทศตามกฎหมายปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด อีกประมาณ หนึ่งร้อย คนถูกเนรเทศตามกระบวนการปกติ ผู้อพยพกลุ่มนี้ถูกกล่าวหาว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มเตรนเดอารากัวในบัญชีรายชื่อขององค์กรก่อการร้ายต่างชาติของสหรัฐครับ แม้ว่ากลุ่มเตรนเดอารากัวจะมีอิทธิพลอย่างมากในแถบลาตินอเมริกาแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ถึงการดำเนินปฏิบัติการขนาดใหญ่ในสหรัฐนะครับโดยผู้ถูกคุมตัวทั้งหมดถูกส่งตัวไปยังสถานกักกันการก่อการร้ายหรือ CECOT ซึ่งเป็นเรือนจำขนาดใหญ่ของเอลซัลวาดอร์จุผู้ต้องขังมากถึง สี่หมื่น คน จุดเริ่มต้นของการเนรเทศชาวเวเนซุเอลาเปิดฉากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากผู้ต้องขังในศูนย์กักกันแห่งหนึ่งในเอลวาเย่รัฐเท็กซัสได้รับแจ้งให้เตรียมความพร้อมในการย้ายออกจากศูนย์กักกันด้วยเที่ยวบินหรือการโยกย้ายไปยังจุดหมายที่ไม่เปิดเผยนะครับต่อมาหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนสองแห่งก็ยื่นฟ้องศาลรัฐบาลกลางท่ามกลางความกังวลต่อการใช้กฎหมายศัตรูต่างด้าว เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจมส์ โบสเบิร์กผู้พิพากษาเริ่มต้นการพิจารณาคดีและอีก ยี่สิบหก นาทีถัดมาเครื่องบินลำแรกก็เดินทางออกจากรัฐเท็กซัส ผู้พิพากษาสั่งระงับการใช้กฎหมายศัตรูต่างด้าวในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีแต่เที่ยวบินอีกสองลำก็ยังคงเดินทางออกจากรัฐเท็กซัสอย่างต่อเนื่องครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเที่ยวบินเที่ยวที่สามทะเบียน เอ็น หก สาม ศูนย์ วี เอ ออกเดินทางจากรัฐเท็กซัสเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีหรือ สิบสอง นาทีหลังจากคำสั่งของศาลถูกเผยแพร่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ผู้พิพากษาได้สั่งให้รัฐบาลสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางจำนวนผู้ถูกเนรเทศและเหตุผลของการปิดบังข้อมูลต่างๆภายในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นแต่ทีมกฎหมายของรัฐบาลสหรัฐก็ชี้แจงว่าเปิดเผยข้อมูลไม่ได้เนื่องจา
Just had a hearing before Judge Boasberg,
กความเคลื่อนไหวใน
and our position is
ครั้งนี้มันเกี่ยวพันกับความ มั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
even more clear at this point.
ด้วย
We had
ส่วนคำสั่งด้วยวาจาให้ระงับเที่ยวบินทั้งหมดไปยังเอลซัลวาดอร์ถูกแทนที่
serious concerns going into the day that the government
ด้วยคำสั่ง
violated a federal court order.
ลายลักษณ์อักษรที่ ไร้น้ำหนักในเวลาต่อมานะครับ
Today did nothing to dispel it. If anything, it reinforced
ทนายความของหน่วยงานด้าน สิทธิมนุษย
that our view that the government may very well have violated this order.
ชนคนนี้ก็ออก มาเรียกร้องให้ผู้ พิพากษาออกคำสั่ง ให้นำตัวผู้อพยพชาวเวเนซุเอลากลับมายังสหรัฐ
Perhaps of it. The government saying unreviewable for a federal court.
To, there must be individual due process. If a person does not believe they're a member of the gang, can show that, then they're not subject to the proclamation. Yet the administration has not only invoked the act in an unprecedented, lawless way, but they have refused to give individuals the opportunity to show that they're not actually part of the gang.
ด้านประธานาธิบดีเวเนซุเอลาออกมาวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐและเอลซัลวาดอร์เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อผู้อพยพอย่างไร้ความเป็นธรรมนะครับ
Nayib Bukele, públicamente, presidente.
สำหรับเรือนจำ
Con respeto le digo.
CECOT ขึ้นชื่อในเรื่องของความเข้มงวดเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชมกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปราบปรามอาชญากรรมในรัฐบาลชุดปัจจุบันของเอลซัลวาดอร์ก็ว่าได้ โดยภายใต้ข้อตกลงของทั้งสองประเทศสหรัฐจะจ่ายเงินให้เอลซัลวาดอร์เป็นจำนวน หก ล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่าย ของเรือนจำที่เฉลี่ยปีละ สองร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ เรือนจำแห่งนี้ไม่มีที่นอนหมอนหรือผ้าห่มครับไฟจะเปิดเอาไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นักโทษจะต้องหยิบอาหารผ่านลูกกรงของห้องขัง ผู้ต้องขังจะได้รับโอกาสให้ออกจากห้องขังเป็นเวลาเพียง สามสิบ นาทีต่อวันเพื่อออกกำลังกายหรือเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนานะครับ รัฐบาลเอลซัลวาดอร์มองว่าเรือนจำแห่งนี้ช่วยปราบปรามอาชญากรรมแต่กลุ่มสิทธิมนุษยชนก็ระบุว่าสภาพความเป็นอยู่ในเรือนจำไร้มนุษยธรรมอย่างมาก